อันแม่ใหญ่ชูนไปหาคุด
สบายดีพี่น้อง
แม่ใหญ่บุชูบ่อยู่
ป้าทด
เออ
ออกไปแล้วถามเลย
สองผัวเมียมาแก้วเครือมัน
ไปจิโคเลย
มันขึ้นผลิตหัวมันอีกคายอีกนะ
อืม
เอามาเบิ่งดูเท่าน่ะ
บ่ได้
บ่ได้จักดีนี่
เท่านั้นเราจะมีเท่าดิ
โอ้ย ตะกี้น่ะมีเขามาเอาเบิด
พอเท่าอยู่น้องไปก่อนว่าสิเป้านะ
น้องเพิ่นนั่นแหละ แคมชวนโม่แหละ
อืม
บ่ได้จักดีบ่เฮ้ย
อืม แล้วก็มาช่องมือพ่อใหญ่เราเราง่วงอยู่แล้วออกมาพ่อใหญ่บุญชู
อืม
ออกไปเพราะว่าบ่เฮบ่มีคนอีชี้รถแป้งเรามึงอันนี้มันบ่อยู่
เมียเพิ่นอยู่ว่าจะไปจอบพ่อใหญ่พายน่ะ
โอ้ยพ่อใหญ่พายก็ลงวัดพวกย่างได้อยู่
เอา
ไปเบิ่งเลย
ถ้าฮักก็ว่า
เช็คเบิ่ง
ถ้าฮักก็ว่าเฮ้ยเอง
มาใส่
นี่ฮะเฮ้ยเอง
อ๋อมีต้นมะขันติ
อืม
เอานี่
เอาบัดแล้วบ่คืออยากสิแตกน้ำเขาซะ
อืม เอา
งานพ่อใหญ่บุญชูสิมาเฮ็ดหน้าให้
อืม
คือผู โลละเก้าบาทเก้าบาทเพิ่นเนาะ
อืม เอามา อยากป่ะ เจแปเจ้าของสวนมัน
ในได้โลเติบอยู่ดอกสิบกว่าหัวก็โลหนึง
ขึ้นมา
ธุรกิจใหม่เฮ้ย ธุรกิจใหม่ยายแปร
อืม
อืม
กินได้ข้าวต้มแล้วเนี่ย ต้มเนี่ย
ธุรกิจใหม่ยายแปรขายมันจะรวย
โอ้
อืม
เอาอยู่เลย
อืมจ้องมาจบ เอา
เอามา
มามาเดี๋ยวกิน
กินกับเกลือ เอา
แรง
โอ้
เดี๋ยวในทงเนี่ยอะ เก็บมา เขาไปในสวนผักก็เลยเก็บมา
โอ้ยคันลายขนาดนั้นก้อยเกลือไปใส่แล้ว อืม
หลายหลาย
ก็คือก็หา แซ่บไปได้ยำแตกบัวบัวนะ
สองศพ อืม
จนไล่ที่มีแต่หน่วยแบบนี้แหละต่อยเอาตั้งเทิงนู่น
กินกับเพื่อนเลย
อืม
ก้อยแบบใส่พริกผง รสดีเนาะ
หาเต็มไปบอกว่าสิมากินมาได้เลยกินอยู่ตามสี่หาหน่วย นี่อยากให้ข้าวต้มข้าวแตก <laughs> ข้าวแตก
กูบ่จะปิดเด้อ
ข้าวแตก โอ้ย
ปิดบ่ทันนะเหอะ
มามือได้กระตายมามือได้กระตาย
คืนแล้ว
บ้า อันมือได้สิไปเผานะมามือได้กระตายมามือได้กระตายบ่เทวดาเจ้านี่
ก็เลยว่าให้อัน นอนเบิดมื้อยังบ่อิ่มอยู่บ่กลัวมันเน็บมันช่อยนี้กลัว
อืมแล้วว่าได้ป่ะนี่
มันก็บ่พักมันมา
อืมนี่ใช่หมักต้มนะ
ยายแปร ยายแปรเนี่ยมา
หืม
มันขึ้นอืดมันเน่าเลยใช้ไปเผาเดี๋ยวไปเผาเด้อเอาแพงไว้เห็ดหยัง
จัก จักแค่แขวงนี่ยังจะไปเผาถิ่มเขาไปเผา
แพงไว้เห็ดหยังแพงไว้เห็ดมูนบอกมันเน่าเนี่ยเอาไปเผา
เผาลูกเคยจ้าแล้วมันเน่าแล้ว อันยิ้มดูคนหล่อ
เนาะ
อันยิ้มดูคนหล่อ
เนาะไว้สบาย
ห้ามก็สิห้าม
คนหล่อของยายแปร
สุดแล้ววะ
เออสุดหล่อของเจ๊แปรเฮียเงี่ยง
อืม
นี่ เพราะว่าเขากำลังดูเป็นมือไม่เป็นเรื่องของเขาเลย
เฮ้ยว่าตำสื่อเฮ้ยเองสิว่าตรงๆ
เขาบ่รวยบ่มีก็คืออะไร
พี่อ้ายเราบ่ได้ขี้ไล่ขี้เหร่ได้
เราเราบ่ได้ขี้ร้ายและคันเราบ่จ่อยบ่จอง
เราเฮ็ดต่อเราเองกันเลย เสา
ที่จริงแล้วหล่อได้
ง่ายสัญญาแปรสิมา
เฮ้ย
อืม
เรียกป้าเลย
ว่า
ป้าเจ้าก็คอยตายแล้วข่อยนะวะ
เพิ่นว่า
อืม
อุ้ยบัดปากแข็งหั่นนะ
ก็ตายรถเจ้าก็
บัดปากแข็งนี่เอออยากไปแซ่ก็ไปโลดมาอยู่กินมูลกินมังว้าวไป ไล่พวกนี้บัดที่แท้บัดพวกค่ายขี้หนาบัดนี้ คันปลาจะไปตายโลดพ่อแม่นลีดยายแป
แล้ว
นานบ่ยอมหาอีกแล้ว เปล่าแน่
มันน้องน้อง
กินหยัง
เมื่อไหร่
เป็นจั่งใด มีความสุข ยังบ่มีความสุขอยู่นอนน่ะ ได้ ป่วยสี ที่ค่ะเอออันนี้ข้าวต้มนะกูต้องหาข้าวต้มเนี่ยออก
อืม
กูกออกสังคมก่อน หนึ่งวี สองวี มีมะพร้าวอยู่บ่วะ
บ่
เพื่อนปะเฒ่านี่มีมะพร้าวอยู่
อืม ครับผมกินแล้วมัน
อื
กูเอาเมื่อหายเด้จะโคมพกบ่
ม อ่าฮะนี่
อืม
จะไปหาตัดแถวเท่มาไล่
จะเมื่อแหว่บ่
เออ
เท่า
จะคือบ่ว่าเอาชนะเฮาสิเอามะพร้าวเมื่อตัด
หาใกล้นี่กินแรงนี่
หกโคม
จะเมื่อแหว่ในเฮือน
เออ
จับไก่นี่หากินนี่
ขันห้าวจะคือบ่เอามือให้จะยายแปร
โอ้ย
มึงมาห้วย
เขาว่าถ้าเขาจะมาอยู่
แล้วจะหู้ว่าสิมา
เฮ้ยจักมันวัดมาบอกว่า
ไม่ซีว่า
มันเกี้ยวมาบอก อืม
เขาว่าโตสิมาเขาก็บ่ให้โตเต็งเขาเขาคิดว่าเต็งสิบ่มาเต็งมื้อเต็งอยากมาเต็งก็มาเขาก็บ่ให้เต็งแต่ว่า
นี่เอากันนั่นแหละ เออ
แซ่บบ่มัม เต็งอยากกินตัดมันดิ มีบักพร้าวแล้วตัดกินแล้วไคแน่ เตาควรตวดๆอยู่บ่
จะเอาข้าวเผาบักการมาเหมือนเผาเต่า เห็นบอกมือนี้ลมได้ไง ลมหนาวได้มือนี้เห็นบอก
อืม
กูแลอย่าแล้วงานกูเลยเนอกบัดนี้มันเริ่มหนาวขาวหนาวขาว มื้อนี้มื้อที่หนึ่งแล้วว่าไง
อืม
อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อบ่
อืม
อืมให้บอกมันเริ่มหนาวมาหนาวมา
มันนี่มันคือหนึ่งข่าวเว้นตาโทมันหัดกูย่องได้อีซีนี่
โอ้
จะก้าวซ้ำในม้อนนี่เนาะ
อืม
ย่องหน่อยว่า
ก็เหยาะนะก็
สีเอ้ยก็ว่านั่นกว่า
เอา ด้วยนี่
สะแปดอัดปากกูยืนเลยเศษอยู่ลูกเคยเปล่า
ทำมาเฮ็ดเอาว่าใช่มัน
เออ
ว่ามันหนึ่งเข่าเตือนแล้วก็ย่องมันแต่ว่าตัวนี้
อืม อืมผัวเมียเขาเขากันอำลำได้บัดนี้แปรมายืนเสียมเหล่มอยู่บัดนี้
โอ้ยอีเตี้ยมาไหม
แล้วจักโตซิงไปขุด
ตามสิฮะ
น่ะนะยายแปรเท่านะอยู่น้องอันน้องบ้านไม่ใหญ่ฮะนะเจ้าคือบ่ไปหาเอามาขาย
บ่มี
นี่
ปีนี้บ่มีบ่
ถามแล้วแหละ
ถ้ามันกินเลือดกินยางลงแล้วจ้ะ พวกกินประจำเดือนเลยกินลูกใบเอาแล้วมันดับเลยแจ๊กเลยแหละ
แม่นแม่น
อืม มันดับอยู่แล้วเจ้าเลย อืมทักคิดคือยัง
หนึ่งในนั้นเพิ่นแม่นยายแปรเปล่าวะ
มันอยู่นี่เขาคิดขนาดไหน
หนึ่งในนั้นเพิ่นแม่นแปรเฮ้ย
เขาต้องจะ
เดินย่อยสดๆไปเอาเท่า
เนี่ยข้าวเรียนเรียนลงไปหันมา
เพิ่นน่ะบ่จักเสือลงเอาไปแล้วนี่นะ
เออ
เนี่ย
ปีนี้มันระดับซะ
มันจะดับ
มาถ้าบ่น้องเงามันน่ะว่า
นายแหละอย่าเด้อคันเป็นเลือดเป็นยางที่ไปลงน้องเขาได้
ไม่ยากกันเนาะ
มันสิดับของเขาเบิด
จะกินไม่กี่ไร
บักมามาเน็บมันมาแล้วกันมานั่งเน็บไปว่าไว้
นิบมันจะปลูกมันแก้วอีกพี่น้อง
เฮ้ยแบบหนึ่งน่ะ เนี่ย นะ น้อง
จะปลูกมันแก้วหมด
เตี้ยแล้วค่ะ เตี้ยข้าวเลย ไปแตกพวกหนึ่งซิ อ่ะเนี่ย
แนวโน้ตแบบนี้
โอ้ย
บ่อยากขี้ปากเจ้าก็เคยกินขี้ปากอีซีอยู่ บ่บ่ซี
เรือวะ
อืม
มันก็เนี่ยมันก็กิน
ที่ปากไปบ่
ขี้ปากคอยทั้งนั้นนะเงินกับ
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้ดอกมันมันอยู่แล้วนี่สิหาก่อไม่เอาได้
ขี้ปากคอยนี่แหละ เดี๋ยวจะว่าว่าเจ้าผมเคยกินขี้ปากคอยกินเลยแหละ
เออ มาทางนี้
บ่พี่เจ้ามักมันบ่อนใดอีซีนี่สิถาม
มันเล่นมันแบบนี้
แต่มากของมันบอกได้แหละ
ไม่
บ่อนใดเจ้ามักมัน
มามาได้เห็น
อะ บ่พี่ มักบ่อนใดอีซี
มากมอง
มองอย่างมัน
จะมองได้นะ
อ๋อพอจักหม้องได้บ่ ถ้าว่ามักบ่ได้พอจักหม้องได้พอถูกใจหม้องใด ไปติดใจอีซีหม้องใดบ่เว้าดู บ่พี่ ติดใจหม้องใดมักมันบ่อนใด
มองมันนั่น
<laughs> ปวดแขวมันบ่ <laughs> มาอีซีปวดแขวเฮ้ยสิแขวซับ <laughs> ทำท่าซับดูสิจากได้แบบพวกมึงช้อนมึงเห็นนะนะ
ซับหรือบ่นะ
เอาพี่เห็นได้ก่อนอีซีเจ้าแขวซับนะ ถ้าอย่างหัวนะโอ้ยมันยามสุดถึกอันนี้ก็อืมจะมันบักหมามขี้สร้างกับบ่เหลือเบิดบ่มาเบิดอันข้าวต้มนัดเป็นกี่เป็นโคม มายืนเอื้อบักเอื้อ อย่าเห็ดก็เอื้อยอย่าเห็ดก็เอื้อย
มามา
มักอี มักแขวอีซี
มันก็บอกว่าให้มันชุดมากก้นมันก็บอกว่า
มักก้นโอ้ยยายแป
แพ้ก็อยู่น้ำก้นแต่ว่าผมเออนี่
มาว่าถือแล้ว
มัก มึงเอายังกับหม่ำ
มักมักกี จบ จบ อือ
บ่มีไปถามต่อบ่
อืมมันเว้าถูกแล้ว
อือชี้ก็ไปถามผัวอีกแล้วอีห่ามเอ้ย
มันเว้าถูกแล้วบักหม่ำนะมันรู้จักเนาะน้อยๆก็ได้เจ้ามันเห็นเฮ้ยมันเห็นพ่อกับแม่มันน่ะนะแต่ละคืนบ่จังเนาะ
อืม ฉันมันเห็นยาย มันเห็นยายแปรอยู่ เห็นแต่แท้มันจากเทียบเป็นแต่ตาต่อนะ
เนาะ
เออ
เป็นผีเสียหูอีกแล้ว
ห่าน
ย้านอยู
เป็นผีเสียหูอีก่แล้ว
ยันเห็นพ่อกับแม่
ยายแปรนี่หาทำการบ้านให้ลูกเห็นเด้อ
เออ อิหยังก็อันใน TikTok กันเฮ้ยอิหยังก็
อิหยังอะน่ะมันบ่น่ะ
เงาดำๆทับอีแม่อิหยังก็บ่อันในครูเห็นได้กูหัว
<laughs>
อิหยังแหละอันลืมซะเว้าบ่เป็น
ว่าหม่ำมึงเคยเห็นแม่มึงกับพ่อมึงทำภารกิจอยู่มึงเข้าใจบ่ภารกิจคือหยังแล้วแตบกันหั้นนะมึงเคยเห็นบ่
<laughs>
<laughs> ผู้ถามก็ยังถามเล่นถามหัวซื่อเด้อพี่น้องเอ้ยถามพอได้หัวซื่อๆบ่ได้จริงจังอย่าไปจริงจังอย่าไปซีเรียสได้พี่น้องเอ้ย
พอได้หัว โอ๊ย เบื่อตายซะเด้อยายแปเนี่ยน่ะก็สิกินมึงด้วยค่ะแดงจึ่งขึงอยู่
อุ๊ยเรากินโลด
แต่เอ็น